ว่าทำผิด ท่ามกลางความมืดและความกดดันจากทุกทิศทาง เขาจะสามารถเปิดเผยความจริงที่ไม่มีใครเคยรู้ได้หรือไม่ การต่อสู้ครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล แต่สิ่งที่เขาจะได้พบในห้องศาลคุณไม่อาจคาดคิด มาร่วมลุ้นและสัมผัสการเดินทางที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความจริงที่ซ่อนอยู่จนถึงวินาทีสุดท้าย เด็กชายอายุเจ็ดขวบเดินเข้ามาในห้องศาลอย่างมาดมั่น เท้าที่ยังเล็กก้าวเดินบนพื้นหินเย็นๆที่สะท้อนเสียงกึกก้อง ทุกคนในห้องหันมามองเขา แม่ของเขานั่งอยู่บนที่นั่งผู้พิพากษา ส่วนพ่อของเขานั่งอยู่ในกรงเหล็กที่ถูกล้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาไม่กลัวเลย แม้จะมีสายตาของผู้คนมากมายจ้องมองเขาอย่างสงสัย เขาก้าวไปข้างหน้า ตรงไปที่โต๊ะทนาย ทนายและผู้พิพากษามองเขาด้วยความประหลาดใจ เขายืนหยัดโดยไม่พูดอะไร แค่ตั้งใจมองไปที่พ่อ แล้วเขาก็พูดออกมาเสียงแข็งผมมาเพื่อช่วยพ่อ ห้องศาลเงียบไปทันที เหมือนทุกคนหยุดหายใจ เด็กน้อยยืนอยู่ตรงกลาง รอบตัวเขาเต็มไปด้วยความเย็นของการตัดสิน แต่เขาก็ยังยืนด้วยความกล้าหาญ ราวกับว่าไม่มีอะไรสามารถทำให้เขาหยุดได้ ทนายพยายามพูดออกไป คุณหนูคุณต้องเข้าใจนะครับว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เด็กจะต้องเข้ามา แต่เด็กชายยังคงยืนนิ่ง สายตาของเขามุ่งมั่น ไม่สนใจคำเตือนจากทนายเลย เขาหันไปมองพ่อที่อยู่ในกรง พ่อที่เขาเคยเห็นเพียงในความฝัน พ่อที่เคยสอนเขาว่าความกล้าหาญคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เขาพูดอีกครั้ง พ่อไม่ทำผิดพ่อจะไม่ได้ถูกลงโทษ คนทั้งห้องเริ่มรู้สึกได้ถึงความหนาวเหน็บ เหมือนว่าความจริงที่ถูกซ่อนอยู่กำลังจะถูกเปิดเผย ทนายส่ายหัว เขารู้สึกถึงความไม่ถูกต้องในสถานการณ์นี้ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะเด็กชายพูดคำเหล่านั้นด้วยความมั่นใจ เสียงของเขาดังก้องในห้อง สิ่งที่ทุกคนเห็นไม่ใช่ความจริงพ่อของผมไม่ได้ทำผิด ผู้พิพากษาหันมามองเขา ใบหน้าของเขาหยุดนิ่ง เหมือนกำลังพิจารณาว่าจะทำอะไร ห้องศาลเต็มไปด้วยความอึดอัด แล้วเด็กชายก้าวไปข้างหน้า อย่างเด็ดเดี่ยว เขาเงยหน้าขึ้นมองไปที่พ่อ คำพูดของเขาทำให้ทุกคนเริ่มคิด แต่ไม่มีใครพูดอะไร ความเงียบเริ่มปกคลุม และเรื่องราวที่ทุกคนคิดว่าเข้าใจดี เริ่มสั่นคลอนจากภายใน ทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่เด็กชาย ความตึงเครียดในห้องศาลเพิ่มขึ้น และเสียงที่ไม่ได้ยินแต่ก็รู้สึกได้ เหมือนอากาศรอบตัวเริ่มหนาวเย็นลง เด็กชายยืนอยู่ตรงกลาง ระหว่างความจริงที่ทุกคนคิดว่าเข้าใจ กับความจริงที่ซ่อนอยู่ในเงามืด ผู้พิพากษาถามเสียงต่ำ คุณหนูหมายความว่ายังไง เด็กชายยิ้มเล็กน้อย แต่มันเป็นรอยยิ้มที่บอกว่าเขามีอะไรจะพูดมากกว่าที่เห็น เขาหันกลับไปมองพ่อ พ่อที่ตอนนี้อยู่ในกรงเหล็ก พ่อที่เขารู้จักดีที่สุด และพ่อที่เขายังคงรักสุดหัวใจ พ่อไม่ได้ทำผิด เขาพูดอีกครั้ง พ่อโดนใส่ร้าย ทุกคนในห้องเริ่มรู้สึกว่าไม่ใช่แค่คำพูดของเด็ก แต่เป็นคำพูดที่เต็มไปด้วยความจริงบางอย่างที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ สายตาของผู้พิพากษาละจากเด็กชายไปที่เอกสารบนโต๊ะ และใบหน้าเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป เหมือนจะเริ่มตระหนักถึงอะไรบางอย่าง แล้วความเงียบก็ปกคลุมห้องศาลอีกครั้ง เด็กชายยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ราวกับเวลาได้หยุดนิ่ง แต่เขาไม่หวั่นไหว เขารู้ว่าถึงเวลาที่ต้องเปิดเผยความจริง และต้องการให้ทุกคนได้รู้ สิ่งที่เขาจะพูดต่อไปจะทำให้ทุกคนตกใจ เพราะคำพูดนั้นจะทำให้โลกของพวกเขาสั่นสะเทือน เด็กชายยืนนิ่งอย่างมั่นคง ไม่มีความสั่นไหวในร่างกายของเขาเลย แม้แต่หายใจยังคงเป็นไปอย่างสม่ำเสมอ ทุกสายตาจับจ้องมาที่เขา ราวกับรอคอยคำตอบที่เขาจะพูดออกมา เขาหันไปมองพ่ออีกครั้ง และพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบา คนที่ใส่ร้ายพ่อคือคนที่พ่อเคยช่วยเหลือ ทุกคนในห้องหันมองกัน คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศรอบตัวเริ่มร้อนแรงขึ้น เหมือนมีประกายไฟที่กำลังจะจุดไฟให้ระเบิดออกมา ทนายคนหนึ่งพยายามกลืนคำพูด เด็กน้อยคุณเข้าใจสิ่งที่คุณพูดหรือเปล่า เด็กชายไม่ตอบแต่เขายิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้ง เขาหันไปมองพ่อที่ยังคงอยู่ในกรง แล้วพ่อของเขาก็เหลือบตามองมาที่เขา เหมือนกำลังสื่อสารกับลูกชายคนนี้ด้วยสายตา พ่อเคยช่วยเขาจริงๆ เด็กชายพูดเสียงต่ำ และเขากลับหักหลังพ่อ ห้องศาลเริ่มสั่นสะเทือน เหมือนความจริงที่ถูกปกปิดมานานกำลังหลุดออกมา ผู้พิพากษายังคงนั่งนิ่ง ไม่พูดอะไร แต่ใบหน้าของเขาก็แสดงออกถึงความตกใจ เหมือนกำลังคิดไม่ถึงว่าเรื่องราวจะเป็นแบบนี้ เด็กชายหันไปมองไปที่ทนาย ผมรู้ว่าพ่อไม่ได้ทำผิด และถ้าคุณไม่เชื่อ ผมจะบอกทุกคนให้รู้ว่าใครเป็นคนทำ คำพูดนั้นทำให้ห้องศาลเงียบสนิท ความตึงเครียดเพิ่มขึ้น เหมือนคลื่นที่กำลังจะซัดกระหน่ำเข้ามา ทุกคนรอคอยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เด็กชายยืนนิ่งกับพื้นหินเย็นๆท่ามกลางความเงียบ สายตาของทุกคนยังคงจับจ้องมาที่เขา เหมือนคอยจะรู้คำตอบของสิ่งที่เขาพูด เขาเริ่มเห็นเหงื่อผุดขึ้นบนหน้าผากของผู้พิพากษา ในขณะที่ทนายเริ่มทำท่าทางไม่สบายใจ บรรยากาศในห้องศาลแน่นขนาดด้วยความตึงเครียด และเด็กชายก็รู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เขายืนท่ามกลางคำถามที่ไม่มีคำตอบ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขาสับสน เขารู้ดีว่าสิ่งที่เขากำลังทำคือสิ่งที่ถูกต้อง เขาก้าวไปข้างหน้าอีกก้าว และมองไปที่พ่อที่ยังคงเงียบ ผมจะไม่ปล่อยให้พ่อถูกใส่ร้ายอีกแล้ว เขาพูดด้วยเสียงที่หนักแน่น คำพูดของเขาลอยอยู่ในอากาศ คล้ายกับการปลดปล่อยบางสิ่งที่ถูกกดทับมานาน ในขณะที่เขากล่าวต่อ พ่อไม่ได้ทำอะไรผิด พ่อแค่พยายามช่วยคนคนหนึ่ง คนที่ทุกคนมองไม่เห็นความจริง ห้องศาลกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสับสน ทนายเริ่มถามขึ้นมาอย่างกระวนกระวาย คุณหนู คุณมีหลักฐานอะไรที่จะพิสูจน์สิ่งที่คุณพูดหรือไม่ แต่เด็กชายเพียงแค่ยิ้มเบาๆ เขารู้ว่าเวลาของเขามาถึงแล้ว เขามองไปที่พ่ออีกครั้ง และในแววตาของเขามีความหวัง เหมือนกำลังบอกพ่อว่า วันนี้พ่อจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป จากนั้นเด็กชายเดินไปที่โต๊ะทนาย และวางเอกสารบางอย่างลงบนโต๊ะ เสียงกระดาษขยับดังขึ้นในความเงียบของห้อง เอกสารที่เด็กชายวางลงเป็นเอกสารที่ใครบางคนไม่ต้องการให้มันถูกเปิดเผย มันคือหลักฐานที่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง ทุกคนในห้องเริ่มตื่นตัว บางคนถึงกับยืนขึ้น และความสงสัยที่เคยปกคลุมตอนนี้กลับกลายเป็นความตกใจ เด็กชายพูดด้วยเสียงที่มั่นคง นี่คือสิ่งที่พ่อของผมพูดถึง และมันจะพิสูจน์ว่าพ่อของผมไม่ได้ทำผิด ห้องศาลตอนนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดที่แทบจะหายใจไม่ออก ทุกสายตาหันมาที่เอกสารในมือของเด็กชาย สิ่งที่มันซ่อนอยู่ในนั้นคือสิ่งที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของความจริง ทุกคนในห้องศาลตั้งใจมองเอกสารในมือเด็กชาย เสียงลมหายใจแต่ละคนชัดเจนขึ้นในความเงียบที่บีบคั้น เด็กชายยืนมองเอกสารในมือด้วยความมั่นใจ เขารู้ดีว่าเวลานี้เขาไม่เพียงแค่ยืนเพื่อพ่อ แต่เพื่อความจริงที่ถูกฝังอยู่ใต้ผิวหน้าของการโกหก ทนายคนหนึ่งค่อยๆก้าวไปข้างหน้า ใบหน้าของเขาแสดงออกถึงความกังวล เขาคว้าทางเอกสารนั้นไปอย่างลังเล ห้องศาลยังคงเงียบสนิท ทนายเปิดเอกสารทีละหน้าอย่างช้าๆ ในที่สุดเขาหยุดไปที่หน้าหนึ่ง และใบหน้าของเขาก็ซีดลงอย่างเห็นได้ชัด ทุกคนในห้องหันไปมองเขา ทนายไม่สามารถกลั้นความตกใจได้ เขาหันมามองผู้พิพากษา และแล้วเขาพูดออกมาเสียงเบาๆ มันเป็นความจริงทุกอย่างที่เด็กคนนี้พูด ความรู้สึกของทุกคนเหมือนถูกดึงออกจากภายใน เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนชั่วขณะ และสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเอกสารนั้น คือหลักฐานที่ยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดเป็นการสมคบคิด พ่อของเด็กชายไม่ได้เป็นผู้ร้าย เขาคือเหยื่อของการวางแผนที่ลึกซึ้ง ผู้พิพากษายังคงนั่งนิ่ง แต่การแสดงสีหน้าของเขากลับเผยให้เห็นว่าเขากำลังสะท้อนความจริงในหัวใจ ในขณะที่ทุกคนเริ่มซุบซิบกัน เด็กชายยังคงยืนอยู่ตรงนั้น เพียงแค่ยิ้มออกมาด้วยความมั่นใจ เขาทำในสิ่งที่เขารู้ว่าสำคัญที่สุด เพื่อพ่อของเขา เพื่อความยุติธรรมที่ทุกคนเคยลืมไป ความเงียบในห้องศาลเริ่มถูกแทนที่ด้วยเสียงพูดคุยที่กระหึ่ม เหมือนการเปิดเผยความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด และทุกคนก็ได้รู้แล้วว่า สิ่งที่พวกเขาคิดว่าเป็นความจริง มันกลับไม่เป็นเช่นนั้น การเดินทางของเด็กชายยังไม่จบลง มันเพิ่งเริ่มต้น เสียงพูดคุยเริ่มดังขึ้นในห้องศาล เหมือนคลื่นที่เริ่มลุกขึ้นจากความเงียบ ทุกคนกำลังจับกลุ่มกันพูดถึงสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น บางคนไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น บางคนยังคงสงสัยในความจริงที่เพิ่งเปิดเผย แต่เด็กชายยังคงยืนอยู่กลางห้อง เขายิ้มอย่างสงบ เหมือนทุกอย่างที่เขาทำมานั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่ เขาไม่รู้สึกกลัว เขารู้ว่าความจริงจะชนะในที่สุด และตอนนี้พ่อของเขากำลังจะได้รับความยุติธรรม ผู้พิพากษาลุกขึ้นยืน ทุกสายตาหันไปมองเขา เขายืนอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดด้วยเสียงหนักแน่น คำตัดสินในวันนี้จะได้รับการทบทวน และทุกข้อกล่าวหาจะได้รับการพิสูจน์ เสียงของเขาดังในห้องศาล เหมือนเสียงกลองที่เตือนให้ทุกคนรู้ว่า ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป ทนายของฝ่ายโจทก์เริ่มคัดค้าน ท่านผู้พิพากษาเราต้องการการพิจารณาใหม่ แต่ผู้พิพากษาหันมามองด้วยสายตาที่เด็ดขาด ทุกอย่างจะได้รับการตรวจสอบอย่างละเอียด และข้อเท็จจริงจะถูกเปิดเผยทั้งหมด คำพูดของเขาสร้างความตึงเครียดอีกครั้ง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นการยืนยันว่า ความยุติธรรมกำลังจะมีชัย เด็กชายยังคงยืนอยู่กลางห้อง และตอนนี้เขารู้ดีว่าเขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง เขารู้ว่าการที่เขายืนที่นี่ในวันนี้ ไม่ได้แค่ช่วยพ่อ แต่ช่วยให้ทุกคนเห็นถึงความสำคัญของการยืนหยัดเพื่อความจริง ผู้พิพากษาหันไปมองพ่อของเด็กชายในกรง และพูดขึ้นด้วยเสียงที่อ่อนลง ขอโทษ คำนี้ไม่เพียงแค่เป็นคำขอโทษจากผู้พิพากษา แต่เหมือนการขอโทษจากโลกทั้งใบที่ลืมตาและมองเห็นความจริงแล้ว ทุกอย่างเงียบลงอีกครั้ง และความตึงเครียดในห้องเริ่มผ่อนคลาย ท่ามกลางความเงียบนี้ เด็กชายยิ้มอีกครั้ง ยิ้มที่บ่งบอกถึงความมั่นใจ ถึงสิ่งที่เขาทำสำเร็จ แต่สิ่งที่ทุกคนไม่รู้คือ เรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้ มันเพิ่งเริ่มต้น ความเงียบในห้องศาลยังคงแผ่ปกคลุม แต่ภายในใจของเด็กชายกลับเต็มไปด้วยความมั่นใจ เขารู้ว่าแม้วันนี้เขาจะได้ชัยชนะเล็กๆ แต่การต่อสู้ครั้งนี้ยังไม่จบ เขารู้ว่าผลลัพธ์ที่แท้จริงจะไม่ปรากฏในวันนี้ และเขายังคงต้องเผชิญกับอีกหลายความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า ผู้พิพากษาหันกลับไปยังเอกสารที่วางอยู่บนโต๊ะ แล้วเขาก็เริ่มขยับปากพูดคำสั่งอย่างช้าๆ ผมจะสั่งการให้มีการสืบสวนเรื่องนี้เพิ่มเติม และทุกคนที่เกี่ยวข้องจะต้องรับผิดชอบ เสียงของเขาผสมผสานกับความรู้สึกของการเปลี่ยนแปลง เหมือนแสงที่เริ่มส่องสว่างจากในที่มืด ทนายฝ่ายโจทก์ยังคงพยายามทัดทาน ท่านผู้พิพากษาเราต้องการเวลา เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเอกสารที่เด็กชายเสนอ ไม่สามารถเป็นหลักฐานที่ถูกต้องได้ แต่ทนายฝ่ายจำเลยยืนขึ้นทันที หลักฐานที่เด็กชายถือมาในวันนี้ คือสิ่งที่ทุกคนต้องยอมรับ เสียงของทนายฝ่ายจำเลยดังขึ้น เหมือนเป็นการยืนยันชัยชนะที่กำลังจะมาถึง ในขณะที่คำพูดของทนายเริ่มถูกโต้แย้ง เด็กชายยังคงยืนอยู่กลางห้องศาล เขาไม่รู้สึกกลัว และในที่สุดเมื่อทุกคนต่างหันมามองเขา เขาก็พูดขึ้นมาเบาๆ สิ่งที่พ่อเคยทำให้ผมเรียนรู้คือ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรเราก็ต้องยืนหยัดเพื่อความจริง คำพูดนั้นทำให้ทุกคนในห้องศาลรู้สึกถึงความหนักแน่น ความมั่นใจของเด็กชายที่ทำให้พวกเขาทุกคนต้องตั้งคำถาม กับสิ่งที่พวกเขาคิดว่าเป็นความจริง การตัดสินในวันนี้ยังไม่เป็นที่สิ้นสุด แต่สิ่งที่เด็กชายทำไปแล้ว คือการจุดประกายให้ทุกคนเริ่มคิดใหม่ และการเดินทางของเขากำลังจะเริ่มต้นขึ้น เพราะความจริงยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมด และคำตอบของมันจะทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง เพราะเรื่องราวที่เด็กชายเริ่มเล่า มันยังคงซับซ้อนและลึกซึ้งมากกว่าที่ใครๆคิด มันยังมีอะไรที่มืดมิดซ่อนอยู่ ที่ไม่มีใครเคยรู้ ในขณะที่ห้องศาลเริ่มคึกคักด้วยการพูดคุยและการโต้วาที เด็กชายยังคงยืนนิ่ง เขามองไปที่พ่อที่ยังคงอยู่ในกรง และในสายตาของเขาไม่ใช่แค่ความกล้าหาญ แต่มันเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่สามารถยอมแพ้ได้ การต่อสู้เพื่อความยุติธรรมยังไม่จบ แม้วันนี้พ่อของเขาจะได้รับการพิจารณาใหม่ แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดยังคงเป็นปริศนา เด็กชายรู้ดีว่าเขาต้องทำอะไรต่อไป เขาไม่สามารถหยุดแค่การพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพ่อ มันยังมีสิ่งที่ต้องเปิดเผยอีกมากมาย ในห้องศาลเริ่มมีเสียงกระซิบจากผู้คน บางคนเริ่มพูดถึงการแทรกแซงของบุคคลภายนอก บางคนเริ่มสงสัยว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่คดีปกติ และในขณะที่ผู้พิพากษายังคงนั่งอยู่ในตำแหน่ง คำถามใหญ่เริ่มผุดขึ้นในใจของทุกคน ใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการใส่ร้ายพ่อของเด็กชาย เด็กรู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่คดีที่เกี่ยวข้องกับพ่อเขา มันคือคดีที่สะท้อนถึงความซับซ้อนในสังคม และสิ่งที่เขากำลังจะเปิดเผย จะเป็นการทำลายความลับที่มีมานาน เมื่อทนายฝ่ายโจทก์ยืนยันว่าเอกสารที่เด็กชายถืออยู่อาจไม่ถูกต้อง เด็กชายรู้ว่ามันเป็นแค่เพียงจุดเริ่มต้น เขาเริ่มรู้แล้วว่าการเดินทางของเขายังอีกยาวไกล แต่เขาจะไม่ยอมถอย เพราะเขามั่นใจในสิ่งที่เขาทำ และในคืนนั้นเอง หลังจากการพิจารณาครั้งแรก เด็กชายเดินออกจากห้องศาล ท่ามกลางความตึงเครียดที่ยังคงอยู่ แต่เขาก็รู้ว่า การก้าวออกจากห้องนั้น คือการก้าวเข้าสู่เส้นทางที่ยิ่งใหญ่กว่า เขามองไปที่พ่อที่ถูกพาตัวออกจากห้องศาล และในขณะที่พ่อหันมามองเขาด้วยความภาคภูมิใจ เขารู้ว่าเขายังมีงานต้องทำอีกมาก และเขาจะไม่ยอมให้พ่อถูกตัดสินโดยความผิดที่ไม่สมควร ความมืดที่เคยคลุมคดีนี้เริ่มเผยให้เห็นแสงสว่าง และเด็กชายก็เป็นคนแรกที่นำแสงนั้นมา ในที่สุดเรื่องราวของพ่อเขาจะไม่เป็นแค่คดี มันจะเป็นเรื่องราวที่ผู้คนต้องจดจำ และมันจะเปิดเผยความจริงที่โลกต้องรู้ การเดินออกจากห้องศาลนั้นเหมือนเป็นการเปิดประตูสู่โลกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ทุกก้าวที่เด็กชายเดินไปข้างหน้าเขารู้ว่าเขากำลังก้าวเข้าสู่การผจญภัยที่ใหญ่กว่า โลกที่เต็มไปด้วยความลับซ่อนเร้น และเขาจะต้องเปิดเผยมันทั้งหมด เสียงฝีเท้าของเขาดังในความเงียบยามค่ำคืน ท่ามกลางแสงไฟจากถนนที่ส่องมาเป็นแสงสีส้ม เขาหันมองไปยังท้องฟ้าที่มืดมิด แต่ก็ยังเห็นแสงดาวระยิบระยับอยู่เหนือหัว เหมือนจะบอกเขาว่า แม้ความมืดจะคลุมคลุมไปทั่ว แต่อย่างน้อยก็ยังมีแสงที่คอยนำทาง พ่อของเขาเดินอยู่ข้างๆ ร่างกายของพ่อดูอ่อนล้าแต่ดวงตาของเขากลับเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ขอบคุณลูก พ่อพูดเสียงเบาแต่คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่สามารถบรรยายได้ เด็กชายมองพ่อด้วยรอยยิ้ม เราไม่ได้ทำเพื่อแค่วันนี้ เขาตอบกลับ เราทำเพื่อทุกวันข้างหน้า ความรู้สึกบางอย่างเริ่มก่อตัวในใจของเด็กชาย เขารู้ว่าไม่ใช่แค่พ่อของเขาที่จะได้รับความยุติธรรม แต่ยังมีอีกหลายคนที่ต้องเผชิญกับสิ่งที่คล้ายคลึงกัน และความจริงที่เขาพูดออกมาในศาล มันไม่ใช่แค่การพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพ่อ แต่เป็นการเริ่มต้นการเปิดเผยความไม่ยุติธรรมที่ซ่อนอยู่ในสังคม ในคืนนั้น เขาไม่ได้นอน แต่กลับจดจ่ออยู่กับความคิด เขาเริ่มร่างแผนการที่เขาจะต้องดำเนินการในวันข้างหน้า มีเรื่องราวมากมายที่ยังไม่เปิดเผย และมีผู้คนอีกมากที่ต้องรู้ความจริง เขารู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่เขาจะไม่ยอมให้มันหยุดเขา เพราะทุกคำที่เขาพูดในศาล ทุกการกระทำที่เขาทำเพื่อพ่อ มันคือจุดเริ่มต้นของการทำให้โลกนี้ดีขึ้น ความมืดอาจจะยังคงอยู่ แต่เด็กชายก็พร้อมที่จะสู้กับมัน ด้วยความเชื่อมั่นในความจริง และความรักที่ไม่มีวันหมด เรื่องราวของเด็กชายไม่จบเพียงแค่การช่วยพ่อ แต่มันจะกลายเป็นแรงผลักดันให้เขาเผชิญหน้ากับความยุติธรรมที่ขาดหายไป และในอนาคต ความจริงจะเป็นแสงสว่างที่นำพาเขาไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เพราะเด็กชายคนนี้ ไม่ใช่แค่เด็กธรรมดาคนหนึ่ง เขาคือผู้ที่จะทำให้โลกนี้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในเงามืด และพวกเขาจะไม่มีทางลืมเรื่องราวของเขา ที่เขาสู้เพื่อความยุติธรรม เพื่อพ่อ และเพื่อโลกที่ดีกว่า หลายวันต่อมาข่าวเกี่ยวกับเด็กชายผู้กล้าหาญเริ่มแพร่กระจายไปทั่วเมือง เรื่องราวของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย หลายคนเริ่มพูดถึงเด็กชายในฐานะฮีโร่ แต่สำหรับเขามันไม่ใช่เรื่องที่น่ายกย่อง เขาไม่ต้องการเป็นฮีโร่ เขาแค่อยากเห็นความจริงได้รับการเปิดเผย แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดคือ หลังจากคดีของพ่อเริ่มได้รับการตรวจสอบใหม่ การเปิดเผยของเขาทำให้บางคนเริ่มขัดขวาง มีคนที่อยู่ในที่มืด ผู้ที่ไม่อยากให้ความจริงปรากฏ พวกเขาเริ่มพยายามทำให้เรื่องราวนี้จบลง ไม่ให้มันไปไกลกว่านี้ เด็กชายรับรู้ถึงอันตรายที่เริ่มมองเห็นในมุมมืด แต่เขาก็ไม่กลัว เขารู้ว่าเขาต้องก้าวต่อไป เขาไม่สามารถยอมแพ้ วันหนึ่งขณะที่เขากำลังเดินไปโรงเรียน มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขาที่ข้างทาง เด็กชายหยุดชะงัก ชายคนนั้นใส่หมวกและแว่นตากันแดด เขามองไปที่เด็กชายด้วยแววตาที่มืดมัว ระวังตัวให้ดี ชายคนนั้นกล่าว แล้วเขาก็เดินจากไปอย่างรวดเร็ว คำพูดของชายคนนั้นทำให้เด็กชายรู้สึกได้ถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ แต่เขายังไม่รู้ว่าใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลัง และเขาก็ไม่รู้ว่าอันตรายที่เขากำลังเผชิญจะไปถึงไหน แต่เขารู้ดีว่าเขาจะไม่หยุด เขาจะสู้ต่อไปเพื่อพ่อของเขา เพื่อความยุติธรรม และเพื่อทุกคนที่ต้องการเห็นโลกนี้เปลี่ยนแปลง ทุกก้าวที่เขาก้าวไป มันไม่ใช่แค่การเดินเพื่ออนาคตของเขา แต่มันคือการเดินเพื่ออนาคตของผู้คนที่ยังคงเชื่อในความยุติธรรม และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะไม่ยอมให้ความมืดครอบงำโลกนี้อีกต่อไป เพราะเขาคือเด็กชายผู้กล้า ที่พร้อมจะเปิดเผยความจริงให้โลกได้เห็น หลายเดือนหลังจากเหตุการณ์ในห้องศาลทุกอย่างเริ่มเข้าสู่ช่วงของการเปลี่ยนแปลง การสืบสวนเปิดเผยถึงความจริงที่ไม่เคยมีใครคิดถึง ความผิดที่พ่อของเด็กชายถูกกล่าวหาถูกพิสูจน์ว่าเป็นการสมคบคิด และผู้ที่อยู่เบื้องหลังการใส่ร้ายเขาก็ได้รับการลงโทษตามกฎหมาย แต่สิ่งที่สำคัญกว่าเรื่องราวทั้งหมดคือสิ่งที่เด็กชายเรียนรู้ ในช่วงเวลาที่เขาต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบาก เขาไม่เพียงแค่ช่วยพ่อของเขา เขายังช่วยให้ทุกคนได้เห็นถึงความสำคัญของความจริง และการยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง แม้กระทั่งเมื่อมันดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ยากเกินไป เด็กชายกลับไปที่บ้าน บ้านที่เขาและพ่อได้สร้างขึ้นจากความรักและความมั่นคง ตอนนี้พ่อของเขาไม่เพียงแค่เป็นพ่อในสายตาของเขา แต่เป็นสัญลักษณ์ของการไม่ยอมแพ้ เขาเดินเข้าไปในบ้านพร้อมกับพ่อที่ยิ้มให้เขา เหมือนกับว่าทุกอย่างได้กลับคืนสู่สภาพที่เคยเป็น ในค่ำคืนหนึ่งพ่อและลูกชายเดินไปที่สวนหลังบ้าน เด็กชายเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว พ่อเด็กชายพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เราได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วใช่ไหม พ่อยิ้มแล้วจับมือเขา ใช่ลูกเราทำสิ่งที่ถูกต้อง และเราจะเดินต่อไปด้วยกัน ในคืนนั้น ท้องฟ้าดูเหมือนจะสว่างมากขึ้น เหมือนกับการเดินทางของเด็กชายที่ไม่จบแค่ในศาล แต่มันจะยังคงดำเนินต่อไป การต่อสู้เพื่อความยุติธรรม และการต่อสู้เพื่อความจริง เด็กชายรู้ดีว่า แม้ว่าตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้เป็นฮีโร่ในสายตาของทุกคน แต่เขาจะเป็นคนที่ยืนหยัดอยู่เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง และเขาจะไม่ลืมว่าในความมืดมิดนั้น มีแสงที่เขาสามารถจุดขึ้นได้ด้วยมือของตัวเอง เรื่องราวของเด็กชายจบลงที่นี่ แต่สิ่งที่เขาทำจะยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คน และอาจจะสอนให้พวกเขารู้ว่า ในโลกนี้ยังมีคนกล้าหาญที่พร้อมจะยืนหยัดเพื่อความจริง ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไร เขาคือเด็กชายผู้กล้า ผู้ที่ไม่ยอมให้ความยุติธรรมถูกปิดบัง และผู้ที่ทำให้โลกนี้สว่างขึ้นด้วยความจริง